ครับผมก็ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่างขวัญคนเดิมนะครับ กับการประกอบ อ่าเครื่อง เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Victer นะครับ อ่ะนะครับ ก็มาต่อกันคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องปั๊ม สองที สักนิดหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นปั๊ม สองที ของรถคาวาซากินะครับ อ่าปั๊ม สองที ก็คล้ายๆกับโนวงโนวา อ่าเหมือนกับซูซูกิอะไรทั่วไปนะครับ ทีนี้ อ่า ผมจะพูดถึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงน็อตหัวแฉกที่ท่านเห็นนะครับ ตรงที่มือผมชี้นะครับ ฟังดีๆนะ นะครับ ไอ้น็อตที่อยู่สูงสุดของปั๊ม สองที ของรถทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตหัวแฉก น็อตหัวเบอร์หกเบอร์แปด นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ จะเบอร์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีน็อตลักษณะนี้แล้วก็มีแหวนรองข้างในนะครับ นั่นคือน็อตไล่ลมปั๊ม สองที นะครับ ทุกครั้งที่ท่านทำ สองที แห้งทำ สองที หมด ถอดสายน้ำมันเปลี่ยนสายน้ำมันถอดปั๊มนะครับ แนะนำให้ท่านนะครับ เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ ต่อสายน้ำมันเข้ากับปั๊มนะครับ แล้วก็ไล่ลมออกตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ไล่ลมนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ได้ลม ปั๊มมันไล่เองได้แต่มันช้านะครับ กว่ามันจะไล่ลมเองหมดนะครับ เครื่องเราอาจจะฮีทไปแล้วนะครับ ลูกอาจจะเบรกไปแล้วก็ได้นะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านบอก อ่าซ่อมรถ นะครับ ผมเปลี่ยนสายน้ำมันออโต้ลูปเปลี่ยนแล้ว นะครับ ปั๊มสองทีไม่ทำงานเป็นเพราะอะไรครับ ช่างขวัญอ่าก็มีเพื่อนๆโทรมาแชทมาถามนะครับ ถ้าแชทมาโทรมานะครับ ถ้าว่างโอเคผมตอบให้ได้ แต่ถ้าผมทำงานอยู่นะครับ ผมก็ไม่มีโอกาสได้ตอบนะครับ มันจะกลายเป็นช้านะครับ อย่างดังนั้นนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะดู YouTube ของอาจารย์ท่านไหนช่องไหนก็ตามแต่นะครับ พยายามนะครับ ดูให้มันจบคลิปเก็บรายละเอียดให้ได้นะครับ อย่างเคสนี้นะครับ ปั๊มสองที มันก็มีเคล็ดลับอยู่ที่การไล่ลมนะครับ ถ้าท่านไม่ไล่ลม นะครับ เร่งเข้าไปเถอะครับเครื่องนะครับ สองทีไม่ไม่ฉีดไม่จ่ายแน่นอนนะครับ ถ้าไล่ลมไม่หมดนะครับเพื่อนๆอ่าก็หลายๆคลิปผมก็ ทำลงไปเกี่ยวกับปั๊มสองทีนะครับ ก็ ในส่วนของชุดซ่อมนะครับ ชุดซ่อมมีขายนะครับ มีขายนะครับ พวกซินพวกโอลิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโอลิงหนึ่งตัวนะครับ ข้างในก็จะเป็นรูปปั๊มอัดน้ำมันนะครับ วิ่งอัดน้ำมันตรงนี้ก็มีซินมีโอลิงนะครับ มีขายเป็นชุดครับ มีขายเป็นชุดเด้อนะครับเพื่อนๆเอานะครับปั๊มสองทีมีน็อตสองตัวนะครับ ใส่ให้ตรงเด้อนะครับ ใส่ไม่ตรงไม่ลง อย่าฝืนนะครับ เดี๋ยว ถ้ามันดันตรงนี้ทะลุออกฝั่งนี้แน่นอนนะครับ แตกแน่นอนนะครับปั๊ม ดังนั้นให้ตรงนะครับ อ่าตรงกับอะไรนะครับ ตรงกับอะไรมาดูกันนะครับ ตรงนี้ไง นะครับ ร่องที่ผมพูดไว้ในเมื่อในคลิปที่แล้วนะครับนี่นะครับ ลองตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ นะครับ ปั๊มสองทีจะลงไปตรงนั้นมีน็อตสองตัวนะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวทำทำการประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยว อ่าดูไปด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมี อ่าจุดที่แนะนำเป็นพิเศษให้นะครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอขันน็อตก่อน ลองตามตัวนะครับ สองตัวสองตัวนะครับเพื่อนๆ โอ้ยทากาวจังหน่อยก่อนนะครับ ทากาวสักนิดนึงเพื่อความชัวร์ นะครับขี้เกียจรื้อนะครับ มันอยู่ข้างในนะครับ ทาเยอะไม่ได้นะครับ ทาเยอะก็ไม่ใช่ว่า ลูกยางจะไม่บวมนะครับ ทาเยอะลูกยางก็บวมนะครับ กาวบางตัว โดนลูกยางนะครับ บวมนะครับ กาวบางตัวไปโดนประเก็นฝาสูบที่เป็น ที่เป็นสีนะครับ สีพองนะครับ สีพองเลยนะครับ ก็มีนะครับ ฝากไว้ด้วยอย่าใช้ผิด นะครับ ยี่ห้อไหนที่ใช้แล้วมีปัญหาก็เลิกไปเถอะนะครับ อ่าครับ อ่าลงไปแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยก็ขันน็อตหัวแฉกสองตัวนะครับ น็อตหัวแฉกสองตัวอยู่ใส่ว่า อยู่ใส่นอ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 น นะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนี่ นะครับ นะครับ น็อตหัวแฉกสองตัวนะครับ นะครับ เบอร์แปดตัวสั้นนะครับ อืออู้เย่ เป็นอันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ที่พูดค้างไว้เมื่อกี้นะครับว่าจะมีอะไรแนะนำนะครับ คำแนะนำก็คือไอ สายน้ำมันตัวนี้นะครับ สายน้ำมันตัวนี้จะนะครับ จากปั๊ม สอง ที นะครับจากปั๊ม สอง ที จะมาเข้าข้อเหวี่ยงนะครับ มาเข้าข้างลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ ไอสายน้ำมันตัวนี้ มีวาล์วอยู่ข้างใน น้ำมันจะเดินทางได้ทิศทางเดียว นะครับ น้ำมันจะเดินทางได้ทิศทางเดียว ดังนั้นฝากไว้ด้วยนะครับอย่าใส่กลับด้าน นะครับใส่กลับด้านแล้วน้ำมันจะไม่ไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับมันอยู่ทิศทางไหน ทำ mark ด้วยนะครับของคาวาซากิจะมี อ่านี่แหละนะครับจะมีวาล์วอยู่ข้างใน นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็เอาลมเป่านะครับมันจะเป่าได้ทิศทางเดียวนะครับถ้าเป่าย้อนคืนลมจะไม่มาเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆในตระกูลคาวาซากินะครับ อ่ะนะครับ เวลาประกอบนะครับก็ให้ท่านขันเข้าตัวเดียวก่อนนะครับขันเข้ากับฝั่ง ปั๊ม สอง ที นะครับ ไอ้ปลายสายตรงนี้นะครับปลายสายตรงนี้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขันนะครับตรงนี้นะครับเวลาติดเครื่องแล้วเราเช็คก่อนนะครับว่าน้ำมันมาไหมนะครับ พอน้ำมันมาถึงตรงนี้แล้วเราค่อยขันนะครับเพื่อ เป็นการเช็คอีกรอบหนึ่งว่าเราไม่ประกอบผิดนะครับเป็นการเช็คว่าปั๊ม สอง ที ทำงานนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดแล้วกันนะครับมันมีวาล์วนะครับ ในสาย สอง ที นะครับในสายส่งน้ำมันไปยัง ข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆ ก็ อ่ะเสริมให้นิดนึงตัวนี้งัดออกเลยนะครับซีลสเตอร์นะครับ งัดออกแล้วตัวใหม่เข้านะครับงัดง่ายๆเลยนะครับ ซีลสเตอร์จะมีบูชหนึ่งตัวนะครับเวลาประกอบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับ เค อาร์ นะครับเหมือนกับตระกูล Yamaha เค อาร์ ที แซด อาร์ พวกนี้นะครับจะเป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่า เค อาร์ ที แซด อาร์ จะเป็นน็อตหมุนนะครับไม่ไม่ไม่ใช่กิ๊บล็อกแบบนี้ สเตอร์ ใช้ร่วมกับ Yamaha นะครับ ฝากไว้ด้วยตัวนี้นะครับ สำหรับ เค อาร์ ตัวนี้นะครับ ใช้สเตอร์ร่วมกับ Yamaha นะครับตระกูล อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ใช้สเตอร์ของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยเรานี่แหละนะครับ อาคลิปนี้ของผมก็ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในคลิปหน้านะครับผมอาจจะกลับด้านไปทำฝั่งคลัตช์นะครับว่าประกอบคลัตช์ประกอบยังไงนะครับ อ่านะครับ ในชุดกาวนาจะถอดเปลี่ยนซีลถอดยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวจะ มาเล่าต่อไปในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เนี่ยเด้อนะครับ